CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับบิลโลนะครับ ก็หายหน้าหายตาไปจากฉลามเลย เออ มันเป็นตัวตำแหน่งที่ น่าจะเล่นป่า น่าจะง่ายสุดแล้วนะครับ และวันนี้คอนเทนต์ก็คือ วันนั้นน่ะผมได้ไปดูในการแข่ง เห็นเลยครับคานาชิบุรีรัมย์นะครับ เล่นเป็นสายแท้งล้วนเลย เออ แต่ว่าเล่นในตำแหน่งป่านะ ประมาณนี้ฮะ วันนี้เรามาลองสายแท้งกัน ไม่มี damage เลยนะ อือ อันนี้ เพิ่งเข้ามาเล่นเลย แปดสิบกว่าดาวนะครับ แปดสิบดาว นะฮะ เค โอ้โห จะบอกว่ามีอันนี้ด้วย มันชื่ออะไรนะ กิลเดอร์ครับ กิลเดอร์ offlane น่าจะมาจับฉลามโดยเฉพาะ ulti ไปดีกว่า mana จะหมดแล้วอันนี้ก็คือข้อเสียอย่างหนึ่งครับ ถ้าเอามาเล่นใน offlane เพื่อนๆถามว่าเอามาเล่น offlane ได้ไหม มันก็ได้นะครับ แต่ว่าเสีย mana ค่อนข้างเยอะ เออ เดินเกมป่าผมว่าน่าจะเร็วสุดแล้ว เวท buff ฟ้าได้ เวท buff แดงได้นะครับ ถ้าตำแหน่งป่าเขาเล่น ไม่อยากยุ่งเลยว่ะ แม่งสตันอย่างเดียวเลย ฆ่าไม่ได้ ไปครับ ตอนนี้เราไปเติมเลนตามปกติ ฮึบ ผลักกลับมา มันทิ้งร่างเงาไว้ก่อน นี่ต้องไปครับ ไปเวทฟ้าเลย ถ้าได้ เอาแล้วต้นเกมแบบนี้ เห็นกันค่อนข้างที่จะบ่อย หลาม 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 ไปโตโอ้โห โดนเบรกว่ะไม่เคย เกือบละบอกเลยว่าเกือบละ อืม มานี่ อ๋อหลุมเพื่อนเรา <laughs> หลุมเพื่อนเราหลุมเพื่อนเราจะผลักออกเฉยเลย อืมโอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ยหรือว่ามันเป็นตัวแก้ทางฉลาม เฮ้ยน่าลองว่ะ <laughs> น่าลองน่าลอง เดี๋ยวเผื่อวันไหนถ้าเจอฉลาม offlane นะแต่ค่อนข้างยากต้องบอกเลยว่าด้านใน rank อ่ะ หลุดยากมากครับสำหรับสยาทุยฉลาม เฮ้ยใช้ได้นะ เอาไปเล่นนะสตันแบบเข้าไม่ถึงเลยอ่ะเออ วายไม่เคย นี่ครับเหตุผลที่ไม่ค่อยเล่นฉลามมันก็เป็นอย่างนี้ครับไม่กะระยะไม่ถูกเลย น่าจะเข้าไปสตันมากกว่าเนาะ เออสำหรับอันติถ้าเมื่อกี้นะครับแต่ถ้า ขึ้นบนบกน่าจะไกลกว่าเออน่าจะได้เลยเมื่อกี้ อืม เพื่อนเพื่อนถอยดีกว่ามันมาเยอะว่ะเพื่อนเราไม่มาเลย แต่สเปลอ่ะผมลืมเปลี่ยนเว้ยเออมันเป็น ถ้าจะเล่นสายแท้งจริงๆเลยเอามาเป็นวีคเออผมลืมเปลี่ยน มันจะมากันขนาดนี้ก็เอาไปเลยพี่ พี่ก็เอากันไปเลย คนเดียวก็สตันเนื้อ ไม่ยุ่งกับเขาดีกว่าแล้วเพื่อนเข้ามาปิดระวางอันติ ล่วงลงไปก่อนเลยครับผมแม่งตัน ชีเสิร์ฟชีตัน ยัดเลย เอเอนี่อยู่นี่มัน เออต้องขึ้นบกก่อนต้องขึ้นบกก่อน ใจเย็น อันนี้บอกตัวเองนะฮะ เห็นไหมสักพักมานาเราก็หมดแล้วนะครับ เข้าไปแป๊บเดียวไม่ทันไรมานาก็หมดละ ส่วนมากก็ ตีคลิปนะครับอาจจะไม่ทงไม่ใช้ skill นิดนึง มาเราเราเป็นไกอาร์สแตนดาร์ดชิ้นแรกนะครับอันนี้ผมขึ้นดาบ short sword เนี่ย มาแค่ลองแค่ต้นเกมนะครับที่เหลือผมจะบิวแต่แทงจริงๆนะ เรียกมาเอาป้อมแน่เลยใช่เลยครับ เอาป้อมแต่เจอคน เอาป้อมแต่เจอคน เจอคน เออคือลำไหลลำไหล รำแจ๊ด วิ วิ ไปเลยจู้ ต้นเกมฉลามชวนทะเลาะอย่างเดียวครับ คือต้นเกมและ late game ระวังไว้ครับตัวแรงๆนี่ชิบหายกันหมดเลย เออนี่ประมาณนี้อันนี้ลองลอง อ่ามาสเตอร์จะได้จำไว้ว่า มันทำแบบนี้โดดลงมาก่อน มีเรียกหรือไม่เรียกกลับมาอีกครั้งครับ แต่ว่าไปกันหมดละ พร้อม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  วิ เจ็ด เจอข้าผ่านทางไม่เกย โอ้ล็อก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  เออเออน่าลองเลยครับหนึ่งหนึ่งใช้ได้แต่ว่าใน fight ใน fight กิลเดอร์นี่ น่าจะยากเลยว่ะ มาครับชิวว่าล้อชิ้นที่สองใหญ่นะครับ อะไรเกมนี้อาจจะบิ้วเป็นดิมินิเชอร์ด้วยให้มันถึกขึ้นนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้แรงขึ้นมากมายนะครับ เอาไว้ถึกเอาไว้ถึกเอาไว้ลำ โอ้ยโอ้โหมันกระชากแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เรียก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 เพื่อนหน่อยโอ้โหไม่ไม่น่า ไม่น่าทันแล้วลุยล้มก่อน มาช่วยแล้ว ดีๆเพื่อน เออ ก็เริ่มเข้าสู่กลางเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เอาก็ไม่ให้เอ้ยไม่ให้ก็ไม่เอา ซีซีพอมีอยู่นะฝั่งตรงข้ามถ้าผมจะตายผมจะตายด้วยกิลเดอร์ กับมวยนะครับแล้วก็โดนเอโซลากเออเท่าที่ stun ที่มีนะ ที่น่ากลัวที่สุดก็โดนดักนะครับ ดักแล้วก็ยืนของวงกิลเดอร์ก็น่าจะตายเลย กับมวยนี่ น่าจะฟิกอะ ฟิกยัดอย่างเดียวมวย ดูเหมือนว่ามี มีการป่านกันคือเกิดขึ้นแน่นอน สองรวบสองเพื่อน ไป ไม่มี damage เลย ป้อมก่อนเอ๋ป้อมก่อน คน ใครเข้าไปวะน่ะ นี่ก็เถื่อนเกิน น่าต้องถอยเพื่อนถอยดีกว่าถอยดีกว่า reset reset อันนี้ไม่ใช่อะไรนะเก็บฟ้าไปก็มูลาดเพิ่งเอาฟ้าฝั่งตรงข้ามไปนะครับ ก็ จัดให้เพื่อนเลย หุย โอ้โหกูเปิดปุ๊บ โคตรมาปั๊บ โอ้แม่งโคตรสวย โอเคตอนนี้เราจะขึ้นเป็นทอยนะครับเพราะว่าไอ้มาจ้าก็แรงสายเวทก็แรงนะครับเกมนี้เวทสามตัวเลย ผมว่าคุ้มเลยครับทอย สามารถลากออกมาได้ดูการแข่งครับ ลากบัฟฟ้ามาในแรงก็มี ลากบัฟออกมาแล้วก็ตีครับลาด ถอยก่อนเลยเพื่อน สิบสี่ละ แต่ว่าป้อมกลางอันนิดเดียวใกล้จะแตกเหมือนกันกับด้านบน ต้องช่วยใช่ไหมเนี่ย อุ้ยโอ้โหแม่งหลบ แม่งหลบสอง ล่วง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  โอ้ โอ้โห โอ้แม่งหลบสอง ถ้าตัดตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะเพื่อนๆ กี้เพื่อนเราเอาก๊อตสเลเยอร์ให้ เออ มันจะป้อม ป้อมให้ คน สวย คนก่อนไอ้ carry อยู่หลัง carry อยู่หลังเออ โอเคเราได้สามทางเรียบร้อยครับตอนนี้ ถ้าเล่นไม่ได้ก็ถอยนะฮะ ตามสูตรเอ้ยโอ้โหได้ฟ้าตัวแรกหรือเปล่าครับเนี่ย มาครับกับเมลเพนเกาะสะท้อน เรียกได้ว่าถึกเต็มๆครับเกมนี้ โอเคหกวิครับดิมพิเชอร์ อาจจะต้องรอสับของเอาช่วง late game ครับ สวยติดคือกูก็ติดเหมือนกันเพื่อน ตาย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 เมมก่อนเมมก่อน โอ้โหมีสับเคียวเสียเคียวครับ พร้อมลากพร้อมลากพร้อมลาก ต้องเอา ต้องเอา carry ออกมาก่อนครับเออเดี๋ยวมันไหล มาดิ มาดิโอ้ โอ้ เอาตีหน่อยเว้ย โอ้โห ไม่กิลเดอร์เลือดไม่ลดเลย ดูดิ โอ้โหเลือดไม่ไม่ลดเลย ไม่ไหวว่ะเพื่อน โอ้ จะเหลี่ยมตีบ้าน นี่ครับนี่คือรีวิวกันสดๆมันเป็นสายแท้งล้วนนะครับซึ่งผมตี ตัวแท้งๆนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะตายยากมากๆเหมือนเมื่อกี้เลยแทบตีไม่เข้าเลยนะฮะ จะตายแล้ว อุ้ยบาจาได้เวอร์น้อง ไม่มีฟิกไม่มีฟิกไม่มีฟิกไอ้นี่ไม่มีฟิก โอ้เกือบตายเหมือนโอ้โหนี่เราแทงนะ สมแล้วที่เป็น carry มีเจาะเกาะนะครับ โอ้โห แรงจัดเลยครับอันนี้ เราได้สามทางแต่ยื้อมาจนจนที่ยี่สิบเอ็ดนาทีนะเพื่อนๆตอนแรกอะเหมือนจะจบแล้วเออแต่เขายื้อจนยี่สิบเอ็ดนาทีเลยครับเกมค่อนข้างที่จะ ตึงพอสมควรเลย แล้วตอนนี้เขาได้ God Slayer ไปด้วยนะครับก็ ต้องรอเวลานี้ผ่านพ้นไปก่อนเราค่อยจะ reset ใหม่นะครับ ประเด็นคือไม่โผล่ด้วย เรามาแยกเอาหมาม่วงนี้อันตรายเนี่ย เฮ้ยถ้าวีคมานี่มันเลยเนี่ย กดสองอัน สับอย่างเดียว ไล่เลยๆตอนนี้ผมไล่เคลียร์หมาม่วงให้หมดเลย อืมเอนโซ ได้นะเออ เฮ้ เหมือนจะ เหมือนจะมีภารกิจหรือเปล่า ไฟแต่ไม่เคลียร์คีแบบนี้ น่าจะใช่แล้ว พร้อมบิน พร้อมบิน ตีตี ตีตีสดเลยตีสดเลยตีสด เอ๊ โอเคประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆอาจจะเห็นในตอน late game แล้วเนาะว่าถ้า มีแท้งกับตัว fighter ผมอาจจะตีไม่เข้าเลยต้องเรียงตามตรงครับไม่เข้าเลยอันนี้ก็ ผมเปลี่ยนเลยนะครับเออรู้สึกว่าถ้ามันยากชนะยากเกินไปก็เปลี่ยนเป็นมูรามาสานะครับขอ item สักชิ้นหนึ่งก็ยังดีเอออันนี้ก็รีวิวตาม rank นะครับก็ในการแข่งเขาจะมีเพื่อนในทีมเนี่ยคอคุยกันเออมีดามง damage นะครับอันนี้ solo rank เป็นเรื่องที่ยากเลยนะครับ